สวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปนะครับขอต้อนรับเข้าสู่โลกมายากลของฟิลิปนะครับกราบเรียนอีกครั้งนะครับสิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับชมนี้เป็นเรื่องของมายากลนะครับมายากลนะครับ การเสกพระธาตุกลางอากาศนะครับ แล้วเราก็มาถึงช่วงสอนการเสกพระธาตุนะครับอยากเสกเป็นนะครับเอาไว้โชว์เพื่อนๆนะครับว้าวนะครับแต่อย่าไปหลอกก็แล้วกันนะครับ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเส พุทธานามะเมอิอิเมนา อิโสตังพุทธปิติอิ ย้ำอีกครั้งเตือนอีกหนนะครับว่านี่คือมายากล ชมกันอีกครั้งนะครับชมกันอีกครั้งย้ำเตือนกันอีกหนนะครับว่าเป็นเรื่องของ มายากลไม่มีอภินิหารอะไรทั้งสิ้น เสกพระธาตุกลางอากาศแบบนี้นะครับ ย้ำเตือนกันอีกครั้งดูกันอีกหนนะครับว่าสิ่งท่านได้ชมนี้เป็นเรื่องของมายากล การเสกพระธาตุกลางอากาศแบบนี้นะครับ ไม่มีอภินิหารความมหัศจรรย์อะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นเรื่องของมายากล สิ่งที่ท่านเห็นนี้คือเรื่องของมายากล สนับสนุนโดยนางฟ้ามายากลครับ สั้นๆ นางฟ้ามายากล
สวัสดีค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลนะคะ
ย้ำอีกครั้งเตือนกันอีกหนนะครับ เกี่ยวกับการเสกพระธาตุกลางอากาศนะครับ อย่าได้เชื่อเป็นเด็ดขาดนะครับ และสิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับเห็นได้รับชมอยู่ในช่วงนี้นะครับ เป็นเรื่องของมายากล เสกพระธาตุกลางอากาศนะครับ New Version นะครับ ชมอีกครั้ง ย้ำอีกหนบอกกันอีกครั้งครับ นี่คือมายากลนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปนะครับย้ำเตือนอีกครั้งนะครับสิ่งที่ท่านได้เห็น เมื่อสักครู่นะครับเกี่ยวกับการเสกพระธาตุกลางอากาศแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องของมายากลไม่มีปาฏิหาริย์ นะครับสิ่งวิเศษ อะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราก็มาถึงช่วงสอนการเสกพระธาตุนะครับอยากเสกเป็นนะครับเอาไว้โชว์เพื่อนๆนะครับว้าวนะครับแต่อย่าไปหลอกก็แล้วกันนะครับโชว์ไว้สนุกสนานนะครับอ้าวโชว์มือว่างเปล่าไม่มีอะไรซุกซ่อนนะครับ นะครับยกมือขึ้น เสกปุ๊บอ้าวครับขอมือเพื่อนมา วางลงไปครับพระธาตุมาเลยเย้ ง่ายๆนะครับวิธีเล่น ก็กางนิ้วเอาไว้เอาพระธาตุนะครับใส่ลงไป หนีบเอาไว้แน่นๆนะครับหนีบเอาไว้แน่นๆอย่างนี้ เห็นไหมครับ โชว์มือว่างเปล่าครับไม่มีอะไรเลยอ้าวนะครับโชว์ว่างเปล่าเลยเห็นไหมครับไม่มีอะไรนะครับ วิธีเล่นเราก็เดินไปคุยกับเพื่อนก่อนนะครับ นะเตรียมเรียบร้อยแล้วก่อนนะอย่าลืมนะคุยไปเรื่อยเปื่อยอะไรกันมือนี้ก็ถือแก้วน้ำกินอะไรก็ว่าไปนะครับไม่ให้เขาสงสัย เดี๋ยวแล้วก็คุยเรื่องพระธาตุเดี๋ยวจะเสกพระธาตุให้ดูนะ แล้วก็คุยเรื่องพระธาตุนะครับเชื่อไหมเรื่องพระธาตุเคยเห็นใช่ไหมที่เขาเสกพระธาตุมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้ววันนี้เราจะลองเสกให้ดูนะอ้าวยกมือขึ้น ท่องคาถานะครับแล้วแต่คุณนะครับจำได้ไม่ได้ก็ท่องไปให้มั่วแล้วกัน ปุ๊บกำนะครับสำคัญตรงเนี้ยพอเรากำปั๊บนะครับพอพระธาตุอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยกำปั๊บคุณก็ต้องนะครับเนี่ยขยับขยับขยับ จำเป็นสังเกตง่ายๆเลยว่านิ้วโป้งนี่ต้องขยับเพื่อให้พระธาตุไหลลงมานะครับ แล้วก็ขอมือเพื่อนเอ้ยขอมือมาหน่อย ตุ้งวางลงไปพระธาตุมาครับโอ้โหนะฮะก็มีเรื่องขำๆที่เขมรนะครับ คนไทยเขาไปเที่ยวเขมรทีนี้ ก็มีเขมรเขาก็เล่นแบบนี้นะครับพระธาตุหล่นตุ้มกระเด็นกระเด็นไปใหญ่เลยครับขำกันใหญ่เลยได้ข่าวนะครับ ต่อไปผมจะสอนเสกพระธาตุให้ไปอยู่ในกระเป๋าผู้ชมโอ้โห โอ้ยจริงๆนะเดี๋ยวไฟต่อไปจะสอนให้อยากรู้ใช่ไหมใครติดตามนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ทำได้ยังไงโอ้โห เด็กๆนะครับอ่ะอีกครั้งเสียบพระธาตุไว้ตรงนี้นะครับนะครับ ยกมือขึ้นกำพอช่วงนี้กำครับขยับนะครับเพื่อจะให้พระธาตุไหลลงมานะครับเอามือเพื่อนมา ปุ๊บนะครับอีกครั้ง นะครับ ยกมือขึ้นกำปุ๊บปุ๊บปั๊บเสกพระธาตุมานะครับโอ้เอาไปเสกกันสนุกเลยนะครับ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเส พุทธานามะเมอิอิเมนา อิโสตังพุทธปิติอิ กราบเรียนอีกครั้งครับสำหรับสิ่งที่ท่านได้เห็นเกี่ยวกับการเสกพระธาตุเมื่อสักครู่นะครับ ทุกอย่างนี้เป็นเรื่องของมายากลไม่มีปาฏิหาริย์อะไรทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อเตือนนะครับ สตินะครับ ท่านไปเห็นคลิปการเสกพระธาตุกลางอากาศนะครับ ก็อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปงมงายนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลนะคะ สัตว์เลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะคะ